ครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้นึ่งปลาข่อตัวใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ครับ อันนี้แจ่วบักกอก อันนี้แจ่วซีฟู้ดครับพี่น้องครับ กินกับผัก ห่อกับผักกับข้าวปุ้นคือเก่าล่ะพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ ครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ ครับมื้อนี้ ปลาข่อตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง บ่มีผู้กินนำดอก ลูกเต้าเหล่าหลานก็กำลังกินอยู่นะ ใส่แจ่วซีฟู้ดมื้อนี้ครับ เผ็ด เปรี้ยว หวาน นัวนะครับ <laughs> เอานัวเป็นหลักนะพี่น้องเด้อ อ่ะ ขออนุญาตเอาวางซ้อนไว้ในนี้นะครับ คำแรกแหกหมานมันเสียจังใด จังซี่ละ ใส่ข้าวปุ้นนำพี่น้อง มันจังแซ่บ โอ้ย น้ำย่อยสดๆ เอาอีกจักหน่อยนะ เลยสิสมัคร แซ่บพี่น้อง อ้ำ เสร็จละ โอ้ย ปลามาพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ ปลาข่อตัวใหญ่พี่น้องมา ใส่กับข้าวปุ้น มื้อนี้ผักหอมบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง ผักหอมซี่ก็บ่มีครับมื้อนี้ แม่ค้าเพิ่นบ่มาขาย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง มันความแซ่บน่ะบ่ต้องเว้า ย่างน้ำถ้วยอันนี้ล่ะ มันแซ่บโพด จั่งใดก็แซ่บคือเก่า เอ้า บ่แซ่บก็สิเป็นคนป่วยเท่านั้น อันนี้แจ่วบักกอก หลานน้อยกินอยู่ทางพุ้นนะครับ <laughs> บอกกันอุ้มมึม ข้าวปุ้นแซ่บๆ ครับ ข้าวปุ้นกับแจ่วอันนี้ล่ะ แจ่วเมี่ยงปลา <coughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันยังแซ่บ บัดนี้ก็เอาผักใส่ตัว แนวใดเฮาแซ่บเฮากินเอาเด้อพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเพิ่นสิว่ากินบ่ได้ ปลาค่อก็มีก้างเด้อพี่น้องเด้อ ระวังจักหน่อย หามันลงติดคอ ใส่กับแจ่วซีฟู้ดนะ ยังคือแทงอยาก ไมค์ผู้ข้าหลุดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไมค์ฟงดองลงมาทางล่างพี่น้องเอ้ย ตายตาย หมากกระเจี๊ยบ กับแจ่วบักกอก ผักหลายมื้อนี้ครับ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ผักก็ได้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ช่องนี้แหวงช่องน้องจิ๊บน้องแพ้วก็มีนะครับ ให้ว่าเปิดช่องใหม่ <laughs> ก้างนะครับ ทางคอ แซ่บอยู่เลยเนาะ แซ่บ อยู่ดีมีแฮงกันสู่คนเออ กินบ่เบิด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องนะ สวัสดีสู่ผู้ทุกคนครับผม